ในสายตาของคนไทย ทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์คือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน ส่งสินค้าหรือท่องเที่ยวในวันหยุด มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่ธรรมดา แต่พอมีรายการโทรทัศน์ชาวต่างชาติ อย่าง Global Road Adventures จากเนเธอร์แลนด์ มาสำรวจโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนทั่วโลก พิธีกรชื่อดังอย่างมาร์ค ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการคมนาคมที่มีชื่อเสียงในเรื่องความเข้มงวดและเป็นกลาง ก็ถึงกับต้องอุทานด้วยความประหลาดใจ เมื่อได้เห็นระบบทางหลวงพิเศษของไทย นี่คือสิ่งมหัศจรรย์แห่งเอเชียที่ผมตามหา เขากล่าว และยังแนะนำให้หน่วยงานคมนาคมของทุกประเทศ ควรมาศึกษาดูงานที่นี่ อะไรคือเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของมอเตอร์เวย์ไทย ที่ทำให้ชาวต่างชาติทึ่งขนาดนี้ มอเตอร์เวย์ที่เชื่อมต่อทั่วประเทศ อาจดูเป็นภาพที่คนไทยชินชา แต่ในสายตาชาวต่างชาติ มันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่น่าทึ่ง ลองจินตนาการถึงถนนที่ราบเรียบทอดยาว ผ่านภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งภูเขาที่ราบลุ่มและชายฝั่งทะเล จุดพักรถที่สะดวกสบายราวกับรีสอร์ทชั้นนำ และเทคโนโลยีที่ผสมผสานอยู่ในทุกรายละเอียด นี่ไม่ใช่แค่โครงข่ายคมนาคม แต่คือการแสดงออกถึงเส้นทางแห่งการใช้ชีวิต ในยุคหลังโควิด-19 ที่การท่องเที่ยวด้วยรถยนต์ส่วนตัว กลายเป็นเทรนด์ยอดนิยมทั่วโลก รายการ Global Road Adventures ได้ทำรายงานพิเศษ เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนทั่วโลก โดยเน้นประเทศที่เหมาะสำหรับการขับรถท่องเที่ยวแบบครอบครัว มาร์คได้เดินทางสำรวจตั้งแต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงเอเชียตะวันออก เพื่อค้นหาเส้นทางที่สมบูรณ์แบบ และประเทศไทยคือจุดไคลแม็กซ์ที่ทำให้เขาประทับใจที่สุด วันนี้เราจะเจาะลึกถึงเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันของมอเตอร์เวย์ไทย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นทางประวัติศาสตร์ สู่การพัฒนาเทคโนโลยี และเหตุผลที่ทำให้ชาวต่างชาติต้องทึ่ง เราจะไขความลับนี้ไปพร้อมกัน เพื่อให้เห็นว่าทำไมทางหลวงไทย ถึงกลายเป็นต้นแบบระดับโลก
การพัฒนามอเตอร์เวย์ของไทยไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลจากการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ที่ยาวนาน นับตั้งแต่มีการอนุมัติแผนแม่บท ระบบทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองฉบับแรก ในปีพ.ศ. 2540 ประเทศไทยได้เริ่มพัฒนาโครงข่ายมอเตอร์เวย์อย่างจริงจัง โดยมุ่งเน้นการเชื่อมโยงศูนย์กลางเศรษฐกิจหลักๆ เพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่พุ่งทะยานในยุคนั้น ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 ถือเป็นเส้นทางบุกเบิกที่เปิดบริการในปี พ.ศ. 2541 เชื่อมต่อจากกรุงเทพมหานคร สู่ชลบุรีและระยอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในยุคพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก รัฐบาลทุ่มงบประมาณมหาศาล เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน รองรับภาคอุตสาหกรรมที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว เช่น นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด การก่อสร้างในยุคนั้นต้องเผชิญความท้าทายมากมาย ทั้งการผ่านพื้นที่ชุมชนหนาแน่น การจัดการกับสภาพดินอ่อนนุ่มจากทุ่งนา และปัญหาน้ำท่วมตามฤดูกาล แต่วิศวกรไทยได้นำเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ทันสมัยมาใช้ เช่น เทคนิคการเสริมฐานรากด้วยเสาเข็มคอนกรีต และระบบระบายน้ำใต้ดิน ทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เส้นทางนี้ช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางจากกรุงเทพสู่ภาคตะวันออกจากเดิมกว่า 3 ชั่วโมง เหลือเพียงชั่วโมงเศษ ไม่เพียงช่วยเร่งการขนส่งสินค้า เช่นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ ยังส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยเชื่อมโยงกับท่าเรือแหลมฉบัง และสนามบินสุวรรณภูมิ ทำให้ไทยกลายเป็นหับการค้าของอาเซียน การพัฒนายังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในช่วงปีพ.ศ. 2550 ถึง 2560 มีการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายสำคัญเพิ่มขึ้นอีกหลายสาย เช่น มอเตอร์เวย์หมายเลข 6 บางปะอิน นครสวรรค์ และหมายเลข 81 บางปะอิน ชุมพร โครงการเหล่านี้ต้องเผชิญกับภูมิประเทศที่ซับซ้อนของไทย ซึ่งมีทั้งภูเขาสูงชันในภาคเหนือ ที่ราบลุ่มในภาคกลาง และป่าทึบในภาคใต้ ทำให้ต้องมีการก่อสร้างสะพานยกระดับและอุโมงค์เป็นจำนวนมาก โดยใช้งบประมาณลงทุนหลายแสนล้านบาท ตัวอย่างเช่น สะพานต่างระดับบางแห่งมีความยาวกว่า 1 กิโลเมตร และใช้เทคนิคการก่อสร้างแบบ Pre-Stressed Concrete เพื่อรับน้ำหนักรถบรรทุกหนัก ด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขาจำนวนมาก การก่อสร้างจึงต้องอาศัยเทคนิคทางวิศวกรรมขั้นสูง เช่น การใช้ Geotechnical Engineering เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยงจากแผ่นดินไหวและดินถล่ม เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและความทนทาน ภายในปีพ.ศ. 2566 คาดว่าโครงข่ายทางหลวงพิเศษของไทย จะมีความยาวรวมกว่า 1,300 กิโลเมตร และมีแผนจะขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศในอีก 20 ปีข้างหน้า ซึ่งเมื่อเทียบกับขนาดของประเทศ ประมาณ 513,000 ตารางกิโลเมตรแล้ว ถือเป็นโครงข่ายที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และมีคุณภาพสูงที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ในอดีต การประเมินมาตรฐานการก่อสร้างถนนของประเทศต่างๆ มักจะเน้นที่ความหนาแน่นของทางหลวง และความครอบคลุมของโครงข่ายที่เชื่อมต่อกับศูนย์กลางทางธุรกิจ แต่ปัจจุบันคุณภาพของถนน ความสะดวกสบายของผู้ใช้งาน และนวัตกรรมที่นำมาปรับใช้ ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญไม่แพ้กัน ประเทศไทยไม่ได้วัดกันแค่ความเรียบของพื้นผิว แต่ยังรวมถึงความถี่ในการบำรุงรักษา ความปลอดภัย และการออกแบบที่คำนึงถึงผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม
ความเรียบของพื้นผิวถนนไทย ใช้มาตรฐานแอสฟัลต์คอนกรีตแบบพิเศษที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น ทำให้อายุการใช้งานยาวนานกว่า 20 ปี โดยมีการบำรุงรักษาแบบ predictive maintenance ด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับรอยแตก ความสะดวกสบาย ครอบคลุมถึงระบบเก็บค่าผ่านทาง และสิ่งอำนวยความสะดวกในจุดพักรถ ส่วนนวัตกรรม คือการผสมผสานเทคโนโลยีต่างๆ เช่นการใช้ AI ในการควบคุมการจราจรแบบ Real Time และการใช้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์ จากรายงานของสถาบันการวิจัยการคมนาคมระหว่างประเทศ International Transport Research Institute ผลสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้มอเตอร์เวย์ในไทยสูงถึง 95%ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเอเชียอย่างมีนัยสำคัญ การสำรวจนี้ครอบคลุมกว่า 10,000 ผู้ใช้จาก 5 ประเทศ โดยชี้ว่าปัจจัยหลักคือ ความเป็นมิตรต่อผู้ใช้ ที่รวมทั้งความสะอาด ความปลอดภัย และความหลากหลายของบริการทำให้มอเตอร์เวย์ไทยไม่ใช่แค่ทางผ่านนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การเดินทางที่สนุกสนาน
ในการสำรวจถนนในเอเชียของรายการ Global Road Adventures มาร์คเริ่มต้นที่สิงคโปร์ ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความทันสมัย และการจัดการที่มีประสิทธิภาพ สิงคโปร์เปรียบเสมือนนาฬิกาสวิสที่เที่ยงตรง ผมจึงคาดหวังว่าจะได้เห็นโครงข่ายถนนที่มีความแม่นยำเช่นเดียวกัน เขากล่าวในรายการ แต่ไม่นานเขาก็พบว่าความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น แม้สิงคโปร์จะมีระบบเก็บค่าผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ ERP หรือ Electronic Road Pricing ที่ทันสมัย ทำให้รถยนต์สามารถจ่ายค่าผ่านทางได้โดยไม่ต้องหยุดรถ แต่โครงสร้างพื้นฐานของทางหลวงโดยรวม กลับมีข้อจำกัดอย่างน่าประหลาดใจ ทางหลวงของสิงคโปร์มีความยาวรวมเพียง 170 กิโลเมตร และที่สำคัญคือไม่มีจุดพักรถ หรือสถานีบริการแบบดั้งเดิมเลย ซึ่งหมายความว่าผู้ขับขี่ทางไกลไม่สามารถหยุดพักระหว่างทางได้ ต้องอาศัยปั๊มน้ำมัน หรือร้านสะดวกซื้อในตัวเมืองเท่านั้น ลองจินตนาการว่าต้องขับรถจากฝั่งตะวันออกไปตะวันตก โดยไม่มีที่ให้จอดพัก ทานอาหารหรือเข้าห้องน้ำต้องทนไปจนถึงจุดหมายปลายทาง มาร์คชี้ว่าแม้คุณภาพถนนของสิงคโปร์จะดีเยี่ยม ทั้งความเรียบของพื้นผิว และความชัดเจนของป้ายจราจร แต่การขาดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับพักผ่อนทำให้ประสบการณ์การขับขี่ลดลงอย่างมาก นอกจากนี้ระบบ ERP ที่ช่วยจัดการความหนาแน่นของการจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ทำให้ค่าผ่านทางสูงตามไปด้วย ในปีพ.ศ. 2566 การเดินทางระยะสั้นๆ ผ่านใจกลางเมืองในช่วงเวลาเร่งด่วน อาจมีค่าใช้จ่ายถึง 2-6 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ 50-150 บาท ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วถือเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง การขับรถทางไกลในสิงคโปร์ต้องวางแผนทุกจุดที่จะแวะพักให้ดี เพราะบนทางหลวงแทบไม่มีจุดพักรถโดยเฉพาะเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในกรงที่สวยงามแต่คับแคบ มาร์คสรุปว่าด้วยเหตุนี้สิงคโปร์จึงเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง มากกว่าทริปยาวแบบครอบครัว จากนั้นมาร์คเดินทางต่อไปยังเกาหลีใต้ ประเทศแห่งเทคโนโลยีที่เขาคาดหวังไว้สูง ความมหัศจรรย์ทางเศรษฐกิจของเกาหลีใต้อาจสะท้อนให้เห็นบนท้องถนนของพวกเขาก็เป็นได้ เขากล่าว แต่แล้วเขาก็ต้องผิดหวังอีกครั้ง แม้ว่าโครงข่ายทางหลวงของเกาหลีใต้จะกว้างขวาง โดยมีความยาวรวมกว่า 3,000 กิโลเมตรในปีพ.ศ. 2566 และเชื่อมต่อเมืองสำคัญต่างๆ ทั่วประเทศ ทำให้การเดินทางจากโซลไปปูซานใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมง ยังมีระบบเก็บค่าผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ไฮพาสที่มีผู้ใช้งานกว่า 90% แต่การบำรุงรักษาโดยรวมกลับดูเหมือนจะตามไม่ทันการพัฒนา สิ่งที่ทำให้พิธีกรชาวดัตช์ประหลาดใจยิ่งกว่าคือ อัตราค่าผ่านทางที่สูงลิ่วในกลุ่มประเทศเอเชีย การเดินทางจากโซลไปปูซานเที่ยวเดียวมีค่าใช้จ่ายประมาณ 50,000 วอน ราว 1,200 บาท ไปกลับก็เกิน 100,000 วอน 2,400 บาทอย่างสบาย ซึ่งยังไม่รวมค่าน้ำมันและค่าอาหาร เมื่อเทียบกับการเดินทางจากอยุธยาไปกรุงเทพที่มีค่าผ่านทางเพียง 200-300 บาท จะเห็นได้ว่าค่าผ่านทางของเกาหลีใต้สูงกว่าเกือบ 10 เท่า นอกจากนี้เขายังตั้งคำถามถึงการจัดการความปลอดภัย แม้เกาหลีใต้จะมีการติดตั้งระบบขนส่งอัจฉริยะเพื่อตรวจจับอุบัติเหตุ แต่ปัญหาหลักกลับเป็นการขับขี่ด้วยความเหนื่อยล้า จุดพักรถแม้จะมีอยู่แต่ก็กระจายตัวอย่างไม่สม่ำเสมอ บางช่วงต้องขับไปหลายสิบกิโลเมตรกว่าจะเจอ และสิ่งอำนวยความสะดวกก็ค่อนข้างพื้นฐาน มีเพียงห้องน้ำและตู้ขายของอัตโนมัติ ขาดพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารหรือพักผ่อนที่สะดวกสบาย ที่เกาหลีใต้การขับรถให้ความรู้สึกไฮเทค แต่ขาดความอบอุ่นเอาใจใส่ มาร์คทิ้งท้าย ทำให้เกาหลีใต้เหมาะสำหรับนักเดินทางที่เน้นความเร็วมากกว่าความผ่อนคลาย หลังจากที่ได้เห็นสภาพถนนของสิงคโปร์และเกาหลีใต้ ทัศนคติของมาร์คเปลี่ยนไป 180 องศา เมื่อภาพตัดมาที่ประเทศไทย ว้าว นี่แหละคือสิ่งมหัศจรรย์แห่งเอเชียที่ผมตามหาอยู่ เขาอุทานอย่างตื่นเต้น ทางหลวงพิเศษของไทยไม่เพียงแต่มีโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์แบบ แต่ความสะดวกสบายยังเป็นเลิศอีกด้วย ระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow ที่ใช้เทคโนโลยี AI และวิดีโอวิเคราะห์ทะเบียนรถ ทำให้รถยนต์สามารถวิ่งผ่านด่านได้ด้วยความเร็วสูงถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยไม่ต้องชะลอหรือหยุดรถ ระบบนี้ช่วยลดปัญหารถติดหน้าด่านได้อย่างมหาศาล และเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรโดยรวม ในปีพ.ศ. 2566 ระบบ M-Flow ได้ขยายการใช้งานไปยังมอเตอร์เวย์สายหลักๆ และมีผู้ลงทะเบียนใช้งานแล้วเกือบ 1 ล้านคัน มาร์คได้ทดลองใช้ระบบ M-Flow ด้วยตัวเองและชื่นชมไม่หยุด การจ่ายเงินที่ราบรื่นไร้รอยต่อนี้เหมือนกับเวทมนต์ นอกจากนี้โครงสร้างพื้นฐานยังออกแบบให้เข้ากับภูมิประเทศไทย เช่นสะพานยกระดับที่ทนน้ำท่วม และระบบระบายน้ำอัตโนมัติ ทำให้มอเตอร์เวย์ไทยปลอดภัยแม้ในฤดูฝนที่หนักหน่วง สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยกลายเป็นจุดหมายสำหรับนักท่องเที่ยวขับรถ โดยเฉพาะหลังโควิด-19 ที่การเดินทางแบบ Self Drive เพิ่มขึ้น 40%ตามข้อมูลจากกระทรวงท่องเที่ยว แต่สิ่งที่ทำให้พิธีกรชาวดัตช์ทึ่งที่สุดคือจุดพักรถของไทย ซึ่งมีอยู่ทุกๆ 30-40 กิโลเมตร และแต่ละแห่งได้รับการออกแบบอย่างสวยงาม และครบครัน ราวกับเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวภายใน ไม่ได้มีแค่สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานอย่างห้องน้ำและปั๊มน้ำมัน แต่ยังผสมผสานความเป็น community mall เข้าไว้ด้วย ร้านอาหาร สวนสาธารณะ และโซนถ่ายรูปสวยๆ จุดพักรถบางแห่งเช่น ปั๊มบางปะอิน หรือปั๊มชิโนรารามอินทรา ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับนักเดินทาง โดยมีทั้งร้านอาหารชื่อดัง ร้านกาแฟแบรนด์ดังอย่าง Starbucks และร้านค้าของฝากมากมาย นี่มันที่ไหนกัน จุดพักรถหรือห้างสรรพสินค้าหมื่นดาว มักถามด้วยความทึ่ง ใครจะไปคิดว่ามีแนวคิดสร้างสรรค์แบบนี้อยู่บนมอเตอร์เวย์ได้ เขาชื่นชมเป็นพิเศษว่าจุดพักรถเหล่านี้ไม่เพียงแต่มีอาหารให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่อาหารไทยยอดนิยมอย่างผัดไทย ไปจนถึงแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดระดับโลก แต่ยังมีการจัดโซนสำหรับเด็กเล่น พื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยง และแม้กระทั่งศาลากลางแจ้งสำหรับโยคะทำให้การเดินทางแบบครอบครัวสะดวกสบาย และมีความสุข จากข้อมูลของกรมทางหลวง จุดพักรถไทยมีมากกว่า 100 แห่งทั่วประเทศ โดยแต่ละแห่งใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และมีระบบรีไซเคิลน้ำเสียทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถานีพัก แต่เป็นโอเอซิสที่ทำให้การขับรถยาวนานสนุกสนานยิ่งขึ้น ประเทศไทยยังเป็นผู้นำระดับโลกในด้านการป้องกันอุบัติเหตุจากการหลับใน จากสถิติพบว่าสาเหตุหลักของอุบัติเหตุบนทางหลวง ไม่ได้มาจากการขับรถเร็ว แต่เป็นความเหนื่อยล้าของคนขับและการขาดสมาธิ กรมทางหลวงจึงได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อแก้ปัญหานี้ หนึ่งในนั้นคือการติดตั้งแถบสั่นสะเทือนที่ขอบทาง และเส้นแบ่งเลน ซึ่งจะทำให้เกิดเสียงและแรงสั่นสะเทือนเมื่อรถวิ่งทับ เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่รู้ตัว เทคโนโลยีนี้ช่วยลดอุบัติเหตุจากการขับออกนอกเลนได้กว่า 30%ตามรายงานปีพ.ศ. 2562 นวัตกรรมอีกอย่าง คือการออกแบบจุดพักรถริมทาง หรือ Emergency Lay-by ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าจุดพักรถหลัก แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นครบครัน เช่น ที่นั่งพัก ตู้ขายของอัตโนมัติ และอุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างง่าย มาร์คชื่นชมการออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ว่า นี่คือการแสดงออกถึงความละเอียดอ่อนของคนไทย แม้แต่ชื่อเรียกก็ยังเป็นมิตร ใครจะกล้ามองข้ามความอันตรายของความเหนื่อยล้าได้ นอกจากนี้ยังมีระบบ Variable Message Signs หรือ VMS ที่แจ้งเตือนสภาพอากาศและอุบัติเหตุแบบเรียลไทม์ โดยเชื่อมโยงกับกล้อง CCTV กว่า 1,000 จุด สิ่งเหล่านี้ทำให้อัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์ไทยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเอเชียถึง 25%ไปกว่านั้น มอเตอร์เวย์ของไทยกำลังพัฒนาไปสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 ภายใต้นโยบาย Thailand 4.0 กรมทางหลวงกำลังผลักดันการสร้างทางหลวงอัจฉริยะ โดยใช้ระบบขนส่งและจราจรอัจฉริยะ หรือ Intelligent Transport Systems หรือ ITS เพื่อรวบรวมข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์และแจ้งเตือนผู้ขับขี่เกี่ยวกับสภาพถนน เพื่อปูทางไปสู่ยุคของรถยนต์ไร้คนขับ ในปีพ.ศ. 2566 ระบบ ITS ได้ครอบคลุมเส้นทางส่วนใหญ่แล้ว และมีการนำเทคโนโลยี 5G มาใช้ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการพยากรณ์ความหนาแน่นของการจราจรได้ถึง 95%นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยี IoT เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงรักษาถนน เช่นการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพพื้นถนน เพื่อซ่อมแซมหลุมบ่อได้ทันท่วงที และมีการนำโดรนมาใช้ในการตรวจสอบสะพาน และป้องกันอุบัติเหตุ โดยใช้เทคโนโลยี AI วิเคราะห์ภาพ เพื่อตรวจหารอยแตก หรือสิ่งกีดขวางบนถนน มาร์กได้ชมการสาธิตการทำงานของโดรน และถึงกับทึ่งว่า นี่มันคือการเปลี่ยนนิยายสังคมวิทยาให้กลายเป็นความจริง โครงการเหล่านี้ไม่เพียงแต่ลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาลง 20%แต่ยังเพิ่มความยั่งยืนให้กับโครงข่ายทั้งหมด
มาร์คได้ชมการสาธิตการทำงานของโดรน และถึงกับทึ่งว่า นี่มันคือการเปลี่ยนนิยายวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นความจริง โครงการเหล่านี้ไม่เพียงช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาลง 20%แต่ยังเพิ่มความยั่งยืนให้กับโครงข่ายทั้งหมด มอเตอร์เวย์ของไทยก็ไม่น้อยหน้าในด้านสิ่งแวดล้อม มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ตามแนวทางชันข้างทางและพื้นที่ว่าง เพื่อผลิตไฟฟ้าสำหรับระบบไฟส่องสว่างและสถานีชาร์จ และมีการขยายเครือข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า EV ไปยังจุดพักรถต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายให้มีสถานีชาร์จทุกๆ 50-70 กิโลเมตร จากข้อมูลของกระทรวงพลังงาน ในปีพ.ศ. 2567 มีสถานีชาร์จ EV บนมอเตอร์เวย์กว่า 200 แห่ง ซึ่งผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน 100%สิ่งนี้ไม่เพียงลดการปล่อยคาร์บอน แต่ยังรองรับเทรนด์รถ EV ที่เติบโต 50%ต่อปี มาร์คสรุปด้วยความประทับใจว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงมหาอำนาจด้านไอที แต่ยังนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับโครงสร้างพื้นฐานในชีวิตประจำวันได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือต้นแบบใหม่ของการคมนาคมแห่งอนาคตอย่างแท้จริง หลังจากรายการ Global Road Adventures ออกอากาศ ก็มีชาวเน็ตจากทั่วโลกเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม นี่เป็นครั้งแรกเลยที่อยากไปเที่ยวประเทศไทยเพราะมอเตอร์เวย์ ถนนของเมืองอัจฉริยะที่แท้จริงอยู่ที่นี่นี่เอง คนไทยเปลี่ยนถนนธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย ผู้ชมชาวดัตช์คนหนึ่งคอมเมนต์ว่า นี่มันล้ำหน้ากว่ามอเตอร์เวย์ A1 ของเราอีกนะ ในขณะที่ชาวอเมริกันบอกว่า จุดพักรถของไทยทำผมอิจฉาเลย มอเตอร์เวย์ I-95 ของเราล้าหลังไปเลย ยอดวิวรายการพุ่งทะลุล้านภายในสัปดาห์แรก และนำไปสู่กระแส #ThaiHighwayMiracle บนโซเชียลมีเดียทำให้การจองทัวร์ขับรถในไทยเพิ่มขึ้น 30%ตามข้อมูลจาก TripAdvisor สิ่งนี้ยืนยันว่ามอเตอร์เวย์ไทยไม่ใช่แค่โครงสร้าง แต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลก มาร์กได้สรุปในตอนท้ายของรายการว่า นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถนนคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของชาติ ในเศรษฐกิจตัวร้อนที่ 21 โครงข่ายคมนาคมที่เชื่อมโยงทั้งประเทศเข้าไว้ด้วยกันไม่เพียงแต่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังต้องผสมผสานเทคโนโลยีและแนวคิดรักโลกเข้าไปด้วย และทางหลวงพิเศษของประเทศไทย ก็คือต้นแบบที่สมบูรณ์แบบที่ทั่วโลกควรจับตามอง จากถนนธรรมดาในสายตาคนไทย สู่สิ่งมหัศจรรย์ในสายตาชาวต่างชาติ มอเตอร์เวย์ไทยพิสูจน์ให้เห็นว่า การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสามารถเป็นมากกว่าแค่การเคลื่อนย้าย แต่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต ความสุข และความยั่งยืน หากโลกอยากเห็นอนาคตของการคมนาคม ลองมองมาที่ไทย ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่โลกที่เชื่อมโยงและน่าอยู่ยิ่งขึ้น